เอามาใส่ ถ้าไม่ใส่ย่าไม่พาไป
แดงต้องอยู่ฝั่งนู้นแล้วเอียงมาทางนี้ครับ
มาเลยมามาลูกมา เนี่ยเร็วพระอาจารย์โตเร็ว
บรรยากาศที่โพนพิสัยนะก่อนที่จะชมบั้งไฟพญานาคท่านผู้ชมก็มีการทำบุญใส่บาตรนะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย
มาลูกมามาใส่เร็ว ไม่งั้นย่าไม่พาไปนะ มา มาใส่ก่อน
ต้องตื่นนะ
จ้ะ มาลูกมา เดี๋ยวย่าจะพาเข้าไปดูพญานาค
ก็นี้เป็นทำบุญใส่บาตรและตอนเช้านะครับ ก่อนชมบั้งไฟพญานาคที่อำเภอ โพนพิสัยจังหวัดหนองคายหน้าวัดไทยครับ นะด้านขวาที่ผู้ชมอยู่จะเป็นแม่น้ำโขงนะ นี่ก็ทำบุญใส่บาตรก่อน